กีฬามันๆในการขนส่งโลจิสติก EP ที่ 2 แล้วนะครับนี่เป็นเหตุการณ์แรกนะครับ เป็น project cargo ในการขนรถเครนลงมาจากเรือ break bulk นะครับ เห็นไหมครับ ขาดแบบต่อหน้าต่อตาเลยครับ ติดต่อประกันด่วนเลย มาดูกันเหตุการณ์ที่ 2 ครับ เหตุการณ์นี้เขาเขียนหัวคลิปว่าวันนี้อาจจะเป็นวันแรกของการทำงานคนขับรถเนี่ยนะครับ โอ้เถ้าแก่ถึงกับกุมขมับเลยนะครับแบบนี้ ฝากพี่ๆคนขับรถทุกท่านขับรถอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ มาดูกันเหตุการณ์ที่ 3 ครับ เหตุการณ์นี้อาจจะหาชมได้ยากครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศสเปนนะครับ เป็นเรือขนส่งอุปกรณ์ขนาดใหญ่เป็นเรือเครนนะครับ ชนเข้ากับเครนหน้าท่าครับ แบบนี้เสียหายมหาศาลแน่นอนครับ ดูสิครับว่าจะเป็นไง ตุ้มเรียบร้อย ลงไปในทะเลแล้วอุบัติเหตุแบบนี้สืบสวนกันสนุกสนานแน่นอนครับ เพราะว่ามีหลายปาร์ตี้เกี่ยวข้องทั้งท่าเรือทั้งสายการเดินเรือทั้งทีมงานปฏิบัติงานหน้าท่าเรือ โอ้โห มาดูกันเหตุการณ์สุดท้ายของวันนี้นะครับ ต้องบอกว่านี่คือเหตุการณ์ที่ประเทศจีนครับตำรวจบ้านเขาโหดมากครับ เห็นไหมครับ เขาใช้โฟล์คลิฟต์ครับในการยกสินค้าที่อยู่ในตามโรงงานตาม warehouse ต่างๆครับ แล้วก็เอาขึ้น flatbed truck แบบนี้เลย บ้านเราเรียกรถสไลด์ครับแบบนี้ แล้วก็ไปติดต่อกันที่โรงพักครับ คิดดูครับถ้าประเทศไทยทำกันแบบนี้ถนนจะโล่งขนาดไหนครับ เป็นอะไรที่รวดเร็วทันใจครับ แก้ปัญหาได้อย่างฉับพลันเลย เจ้าของรถอาจจะคิดว่ารถตัวเองหายก็เป็นได้ แล้วก็จบไปแล้วนะครับ EP 2 เกี่ยวกับภาพกีฬามันๆในวงการโลจิสติกนะครับ อาจจะเกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้างต้องขออภัยนะครับ และใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด follow ให้กับ LogisticsMan ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูหลายๆ EP นะครับ